มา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  สบายดี สบายดีตอนเที่ยงพี่น้อง อันนี้เมนูตอนเที่ยงง่ายๆมื้อนี้ต้มมาม่า
วันนี้ต้มมาม่า
กินแม่ยายบุญคุกคุก
แล้วมาน้อง
อันนี้จะเป็นน้ำมาน้ำใส พอดีผักบุ้งกันหลายหลายในสวนเริ่มกินบ่ทันแล้วมันสิแก่แล้วมันใหญ่ไว อีกอย่างก็สาวแสงเพื่อนนั่นเพาะถั่วงอกพี่น้อง ก็เลยอันมาต้มใส่มาม่า มาม่าก็บ่ค่อยได้กินดอกนานๆที จนลืม ตั้งแต่มาอยู่บ้านเนี่ย ว่าตรงๆแท้สิบ่ได้กินมาม่า ตอนอยู่กรุงเทพเด้อพี่น้อง กินข้าวกับมาม่าย้อนใหญ่ย้อนยำมาม่า ต้มมาม่าแล้วกินกับข้าว กินบ่อยซื้อมาไว้เลยอยู่ห้องอยู่บ้านเอออยู่ อยู่กรุงเทพ มาม่ากับปลากระป๋องกินง่ายๆ
ฮ้อน ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
ฮ้อนแดดกระแดดเนี่ยมาลบอ่านั่งอยู่ห่มโบกถ้านั่งอยู่ห่มมันก็เย็นเนาะ
คันเทิงปกติเย็นน่ะนี่ลม
อยู่เถียงอายุบ่ได้มันหลังคามันฮ้อน
เข้มว่ะ
อันนี้จะเป็นมกกระป๋อมเจ้าใส่หลายห้องน้ำมันบ่ได้หลายเฮ้ย มกกระปอม นี่แหละอาหารเที่ยง อันนี้เป็นต้มยำน้ำข้น มาม่านี่พี่น้อง เป็นอาหารที่แบบ เทินยังล่ะ เป็นอาหารที่อยู่รอดยามลำบาก เวลาใกล้อ่าสิสิ้นเดือนจังซี่นะบ่มีเงิน กินมาม่า แต่ว่ามันก็สามารถกินกับข้าวหรือว่าแทนข้าวได้ ตอนบ่มีอยู่กรุงเทพกินซุมื้อ ส่วนใหญ่เป็นยามมื้อแลง กินข้าวกับมาม่า แต่กี้นะมันห่อละห้าบาทเนาะ ซุมื้อนี่ ห่อละเจ็ดบาท อยู่บ้านก็ขายห่อละเจ็ดบาทพี่น้อง
แม่นนะ เด่นเอา
พากันมากินมาม่าอยู่กลางทุ่งห้องแอร์ก็มี
นะ นี่เด่นสวย
บ้านก็เฮ็ดเบิดไทรแสนมานั่งกินอยู่ทุ่งนา
หมักตรงหน้าเลยหมักอากาศเย็น
บ่มากินอยู่ตรงไหนได้ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านก็อยู่บ่ได้อบอ้าว
เรียกกูได้มา
เฮ็ดแต่เครื่องตูนะคะชวนหัวนะถอดไปกินอยู่ทุ่งแล้วค่ะ
เฮ็ดแต่เครื่องกันเฮ็ดแต่เครื่องแอว
สิไปรับงานอยู่ไสอีกหึ
โอ้ยสอง
โอ้ยซ่อมไว้งานบุญขึ้นเฮือนใหม่เด้โอ้ยขึ้นบ้านใหม่ปีสุดท้ายเด้โอ้ต้องอะไร
ว่าได้เตรียมสุดวกสันเต็มห้องแล้วเดี๋ยวนี้สุดราตรีนะ
ก็ย่างเอาให้ลำเลือกอายโลด
พี่น้อง
เขาชื่อบริลงแล้วก็ให้เขาขึ้นไปแทนบอ
ก็ย่าแล้วไอ้สุดเท่าไรเขาก็
เออ
เพลงนี้เปลี่ยนเพลงนี้เปลี่ยนเขาต้องอายเฮาด้วย
เนาะ ปกตินะเฮ้ยอันอันอันขึ้นเท่าเดียว
ขึ้นบ้านใหม่ปีสุดท้ายปีนี้
หาเพลงนะคะ ชุดเดียวนะคะบัดขึ้นนะชุดเดียว
อันอันโคโยตี้บ่ขึ้นที่กูได้ท่วงอะเด้
เออ
สิจ้างหมอลำมาลงพี่น้องจ๋าแต่ว่า
เต้นก็คือหยังนี่
สัญญากันแล้วเนาะเจ้าของหมอลำเจ้าของคณะเพิ่นมา
เอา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 หัวลงมาแม่หัวน่ะถอดไปแล้วมาลง
เซ็นกันแล้วเมื่อก่อน อ่า
ค่อยค่อยลงบ่
เออนึก
โอ
ส้รุปแล้ว
ย
วันที่ยี่สิบสี่เดือนมีนาเนาะ
เอา โอ้ยสุก
อืม
เส้นไหวบ่
บ่มีแนวกินเออ
จะแม่นว่าเฮ็ดคือ
กินมาม่า
เนี่ยน้ำมันกระป๋อง
เพิ่นทุกข์เพิ่นยาก
นี่เด้หมกกระป๋อมนี่เด้
เฮ็ดคือเพิ่นทุกข์เพิ่นยากได้อัน
เอา
เฮ้ย
อ่าคันบ่กินอันนี้สีดำสีรวยจะเถื่อบ่อีนี่อีปลอบ
เออ
รวยเท่าได้ให้ก็จะรวย
เอาเป็นเรื่องปกติเจ้
เออคนเอามีบ่เพิ่งพอ อืม
เจ้า
แบ่งให้คนอื่นนะแน่
เจ้าเคยเห็นบ่คนรวยร้อยล้านพันล้านเขานั่งกินนอนกิน
แม่น
เขาก็เฮ็ดงานคือกันเออ
แม่นอยู่ นอนต่ำแต่ง
พี่น้อง
นอนต่ำแต่งคือนั่งได้ดอกเนาะ
มึงบ่ฮู้บ่คือมันน่ะฮอดรอยเรียนอุกกับพ่อแล้วสู้ไปจะเข็ดเข็ดอยากลงขีบไปลง
เออ อายา
เออ
มันบ่แม่นมันบ่ได้เลย
นั่นดีเพิ่นมีโอกาสมาทางบ้านเฮามื้อนี้โอ้ยเงินเดือนนี้เพิ่นปังนะคะได้สองร้อย
เออเลยสองร้อยดีเออแต่ว่าก็ดีใจมันก็
เฮาเพิ่นว่าอยู่บ่ได้นะแบบนี้
อารมณ์ดีได้มันเนี่ยอารมณ์ดีค่ะ
บ่ลมดีฮะตายบ่ลืมโทรศัพท์ในกระเป๋ากูก็แล่นตามมาเอา
ผมแม่นกูก็นั่นอยู่เมื่อละกูเคยเห็นแม่กูนั่งเจียมอักเจิมเจิมอยู่แล้วก็เอาเด้คาให้เบิ่งกูเบิ่งเศร้าละคันเด้เพิ่นว่า
เออมียาประดง
เออ
เออแม่เอื้อยกูก็พาขึ้นมา
เอามาแล้ว
หาต้นประดุงบ่รู้จักต้นมันเฮาน่ะแต่ฮู้จักอยู่บ่มี
อืมได้ยินแต่เขาว่า
โอ้ได้ยินแต่เขาว่าเฮาบ่รู้จักต้นมันต้นประดง
ประดงเป็ดประดงได้หายแล้วนะ
อีพ่อเคยไปเอายังน้อยนะลืม
คนโบราณพี่น้องสมัยตะกี้นะเวลาเป็นหยังก็ตามเขาจะใส่หากไม้
มันมีสองอย่าง
รักษา
อาหารพื้นบ้านพื้นเมือง
ไม่มีสองอย่าง
เป็นยายาพื้นบ้าน
บอกเขาคือกัน
ฮะนั่นแหละประดงคอนั่นแหละอลีบ่โอ้ยใส่เลยไปเฮาไปเนาะ
อันภาษาอันอันนั้นเขาเอิ้นว่าโรคเก้า
เก้าเอ
เออ ภาษาลาวเขาเอิ้นว่าประดง
ประดง
ประดงคอ
คออย่างกัน
มันสิเจ็บหัวเข่าหัวขานะผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ย
แล้วมันโลกอันประดงซิบไม่อยู่
ประดงซิบนะมันบ่ทันฮอดฮอดไปเก้านะ
เห็นประดงที่ประดงเช้า
แล้วการไม่ยังก็ใบพักแว่นโคกนั่นเด้
นี่นแหละพวกเวนพวก
กระพักนอกเคย
บอกว่าคือพักแว่นเท่านี้แต่ว่ามันอยู่ในโคก
นี่แบบ
นี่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 
เนี่ยไอ้พักเวนโค
อันนั้นก็
อ๋อหญ้านี่บ่
หญ้าเก็ดห้อยเฮ้ยนะ
เขาเอิ้นนะเออ
อ๋อหญ้าเก็ดห้อย
บ้านห้าน้อยอยากกินฮอดแต่ว่าเขาเขาเจ้าเอิ้นพักแว่นโคกมันคือกับพักแว่นในใบมันน่ะ
พี่น้องเอ้ยกินก็จะสิกินน้ำอีหยังนะคันว่าหมกกระป๋อมนะก็เกิดมาก็บ่เคยกินกระป๋อม
บ่มีแต่ว่าอาหารน่ะคุณยายมักกินหมกกระป๋อมบ่มีก็บ่กินเด้
กินได้อยู่แต่ว่าเขากินได้เวลาเขากินแล้วเขาแสบคอ
นางเป็นคนบ้านนอกก็จริงแต่แต่บ่กินได้ของป่าของหยังนี่บ่กินค่ะ
กินแต่ของบ้านบ่
ไม่ทางเตียงก็เห็นต้มมาม่า
ของบ้านคันของผู้ชายกะการลวกน้ำร้อนอยู่ได
อุ้ยมึงอย่ามาว่าจะเทือกเว้นมึงลวกเด้ล่างมึงก็ยังไม่อยากล่างแต่ว่าอย่างเนาะเรามีเรากินอยู่ค่ะ
เสร็จแล้ว
รู้สึกว่าจะหุ่นดีนะเดี๋ยวนี้นะ
กระป๋อม
สำรองปอมปีด
โน
มันบ่มีเงินเติมบัตรสิบอกค่ะ
กบ บ่มีก็บ่ค่อยกิน สมพ่อจะมาหานวดหานวดแอว
เออมันมาหาแล้วก็เติมให้กูนะอีนี่กูบ่มีเงิน
นวดไล่ก่อนจะว่าปวดจะว่า
ปกติเพิ่นใส่รายเดือนพี่น้องเติมเน็ตนะเพิ่นบ่มีเงินสมัครค่ะ อีนี่เติมให้กูแน่สิบพัน
บุญไปเอากระเป๋าเงินมาไป
ว่าจะว่าเออฉันกับเป็นหนี้
เอานางซีไปทางใดจ้ะ
ก็เรียนอันพยาบาลอยู่เนาะเฮ้ยฉันก็อยู่มาก่อนวันนี้ที่เขาอันเอามาให้ฉันก็เลิกโอนไปแซ่หนี่นาง
ปาดขนาดเขาเงียนเขาใส่เงินยังไปยืมน้ำเขาอยู่
ก็ฉันบ่มีบอกว่าเวลาฉันมีฉันก็ให้บ่แม่นฉันบ่ให้ฉันให้ล้านฉันให้ตลอด
วันเดอวัน
ไปเฮาสิมานั่งเบิ่งเขากินนี่บ่เฮาสิได้ซ้อมจะบทเพลงอยู่ว่ามันสิเต้นเข้ากันจักเทื่อนี่ วันที่สิบสามนี่ก็บุญบ้านพ่อล่าก็จะไปไล่สดอีกแล้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมีแต่บุญกับงานเดียวนี่นะงานกับบุญบ่จักงานแต่ละบ้าน
ว่าอยากไปนี่หมู่รถฉันน่ะอายหมู่เข้าไป
อ่าก็ไล่สดเนาะไปหาเงิน
เออกันไปนั่นน่ะนะไปอยู่เพราะว่ามันเป็นงานอะนะก็ต้องไปอยู่แล้วแต่ว่างานแบบคนอื่นน่ะนะไปกับบ่คือหมู่เนาะคือเฮาก็แบบเดี๋ยวว่าหลายใหญ่ห้างเก็บคอ ยายบุญค่ะเว้าน้ำข่อยหน่อยค่ะแซ่บบ่
เอา
<laughs> แซ่บบ่
จ้าสมมุติเป็นนางเอกของช่องร่อนล่อนเลยนะคะ
ทำไม
ถ่ายอีบุญก็ วิวสักดีค่ะนางวะ
ให้ยายบุญ
ว่าจะมานั่งซุ่มร่วมปอมปีกอยู่นี่บ่
ไป
ว่ามาไหมมาม่านี่
ไป
กับข้าวเที่ยงมาม่า
ไปกันเด้อพี่น้องเด้อเจ้าค่ะเมียนเฮือนกับท่านแล้วอันแล้วบ่ได้เหลือเหลือติดแต่หลอดไฟเจ้าค่ะ
เขาจะมา
สร้างไฟบ่มาพี่น้องมื้อนี้นะ
สรุปเขาจะมาติดมาได้เผาเฮ็ดให้มันแล้ว
เขาสิมามื้อนี้แต่ว่า หรืออาจจะเป็นช่วงบ่ายนี่
พวกนั้นเอาคืนเอาผ้าม่านเอายังคืนเรียบร้อยบ่ได้เด้อค่ะ
ปวดหัวน้ำบ้านนี่ก็ปวดปวดพี่น้องกับสร้างนะก็มือมามือบ่มามือมาคนเดียวมือมาสองคน
เขาไปเฮ็ดหลายบ่
บ่ว่าของเขาคนย่อยออกมาจากบ้านแบบตากแดดตากฝน
เฮาก็อยากอยู่เนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่เฮาก็อยากอยู่ตัวของเต็ม
เหมือนพวกอ่า พวกอันโต๊ะพวกตากแดดตากฝนมันก็อันนั้น
มันผุมันพังมัน
โซฟาบ่น่ะเนาะ
โซโผกโซฟา
ลอกแต่ว่า มันบ่ได้แม่นอะไร
เขากับผ้าแล้วผ้าเขาแท้จริงนะคันเขาไม่เห็นนะแค่ท้องช้ำมือกันแล้วอันนี้ป่าไปเป็นที่
มามื้อละคนสองคน
บ่ตั้งบริษัทน้ำลาย
สบายดี
สิได้เก็บกวาดเนาะ
มันเค็มตั้งน้ำเค็ม
ถ้าแล้วก็สิได้เก็บกวาด
เดี๋ยวน้ำของเจ้ามาถอดเค็ม
อัน เมื่อวานนี่ขึ้นไปซื้อหลอดไฟอยู่อันอัน
อืมน้ำ
ร้าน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 ไฟ
ดักออกเครื่องปรุงมันนะ
โอ้ยข่อยก็เบิ่งเจ้าอยู่ยังสิให้ข่อยมาประกอบให้อยู่อันสร้างที่มาติดหลอดไฟแล้วแห้งเก่งเขาว่ะ
บ่
ฉันเล่นได้ขึ้นไปอีกรอบสองขึ้นไปเอาหลอดไฟเมื่อวานนี่นะ
อ้าว
โอ้ เขาหูจักเพราะว่าเขาติดตาม ร้านขนาดเป็น เอฟ ซี เบิร์ด เห็น
อืม
ไปนี่จะกูจักบ่เลย
เออ หูจักแต่บักทามขึ้นไป
ไป
ไปก็ได้เจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ
ไปเลยยายบุญบ่เว้านำ
<laughs>
เอ้า มันกระป๋องมันไปกินมันนะ ลืมมันมาเห็นเนื้อ
คุณยายมากิน หมกกิ้งก่า
ละมากเท่าไหร่
จักสิกินยังพี่น้องกินคันว่าอาหารสื่อกับหมูไก่แค่นั้น กินกับเบื่อบ่ค่อยกินแบบนานๆที อาหารบ้านเฮากับกบเขียดปูปลากุ้งหอย บางมื้อก็ขี้คร้านเฮ็ดกิน บ่ทันก็ตำบักฮงแกงหน่อไม้เนาะ มื้อนี้กินมาม่า
มื้อเช้าเช้าแล้วมาปนกบ ผมว่าจะเห็นหัว
ไผกลกบนะ
แม่ปนกบวะ
แล้วปนกบ
กบกบไว้ยังตาเขาอีกได้
นี่ให้เรานอน ไปไหม
เฮ้ยจูบนะ แล้วเวียก เราบ่แล้วเวียกพันเที่ยงมากินข้าว
ไม่ใช่กับ ไม่เท่าซีเนี่ยมันนั่งเล่นนำ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เวียกเราอันเราแล้วแหละเราลุกเรามาแต่เช้ามากินข้าว
ไม่เขาชี้แล้วก็บ่มีกินเห็นคือวิ่งมาหุงมา มาแต่เห็นยังไงก็เว้นก็เว้น
เบี้ยงสุกนะ ค่อยนี่ไปต่อยลงอยู่ในหลังคามันสุกอยู่ในหลังคาล่ะมันเน่าอยู่ ต่อยแล้วมาพากินเครื่องหนึ่งเลยซื้อมันเครื่องหนึ่งแล้วเมื่อให้ให้เมตาซีเมื่อ
เห็นมีเขาชี้มาเล่นเห็นเราทำไปอือ
คืนที่ร้อยเอาข้าวปุ้นมากินเลยเอาไปหาเรา แบ่งไปให้เรา บ่มีแนวกิน
จักสิไปหายังพี่น้อง
บ่มีแนวกินกินกับข้าวแล้วเราอะ เราบ่มีแนวกินเราอะ
กุ้งหอยปูปลาก็ ไปสอนได้อยู่แต่ว่าคันสิกินซุมื้อก็บ่อยาก
เอาคนลงทางเอาเอาคนไปคนสิพาคุม
อย่าเลย
ใครอันนั้นน่ะ
ตัวดำอ่ะ
อย่า
แล้วไม่อ่ะ เราบ่ได้เห็นทางเขาของเราบ่เคยมา
อืม
เด็กๆไปโรงเรียนหมด
พอเขาตะแรง
มาม่า เมนูวันนี้ นั่นแหละพี่น้องจ๋ากสิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้พอในคลิปหน้าพี่น้อง ขอบใจเพื่อนสุขุสุคนขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วพี่น้องจ๋าไปแล้ว สบายด
โดยสบายีดี